มีช่องเดียว
เอาทางด่วนหัวลำโพง อันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ
2,000
เบนเบนซิน
ดีเซล
อ๋อทำไมเครื่องเล็กจัง หรือว่าทุกวันนี้มันเขาเรียกแรงบิดมันเยอะเครื่องมันเล็กลง
ก็เยอะเหมือนกันนะ200กว่าแรงม้า
อืมเครื่อง2,000เบนเครื่อง2,000ดีเซล200แรงม้า ว่ามันไม่ได้ขนของอะไรเนาะ
เดี๋ยวนี้เทอร์โบเอ้ยดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ๆมันเครื่องไม่ต้องใหญ่ <coughs> มันจะพัฒนาเครื่องเล็กเล็กเล็กลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้รถเบนซินพวกรถเล็กๆเครื่องพันเดียว
พันเดียวผมเห็น
ใส่เทอร์โบพันเดียว
เออ
ต่อไปจะเล็กแล้วก็ผมว่าไม่มีละต่อไปเป็นไฟฟ้าหมดละ
ตอนนี้อยู่บน Ford Everest ตอนนี้ขับเองแล้วเหรอ
อย่างนะเดี๋ยวเสร็จกัน
วันนี้ผมก็เห็นจอดอยู่คันหนึ่งออโต้3นะ BYD Believe in your dream ยังไงก็ติด นี่เราต้องผ่าน สถานีกลางบางซื่อด้วยใช่ไหม
ใช่
ผมไม่ได้ขับรถแบบตอนเย็นที่รถติดนานๆผม มันเครียดขึ้นมาเลยนะ
อืม
โอ้โห
ขับเองนะ
อ๋อนี่ขับเองแล้ว <coughs> มันจะมีตัวจับไหมว่าถึงเขาจะขับเองแต่เราจะต้องไม่หลับอย่างเงี้ย
ไม่เนี่ยมันเตือนถ้าไม่จับพวงมาลัยพวงมาลัยไม่ได้สะเทือนเนี่ยมันจะเตือนละเมื่อกี้มันก็เตือนนะไม่จับแป๊บเดียวมันเตือน
อ๋อ อ๋อ คือเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งแค่นั้นเอง
ไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรก
อืม มีทุกยี่ห้อแล้วมั้งรถแบบเนี้ย
เริ่มมีเยอะแล้ว แต่มันต้องขับไหลๆอ่ะขับรถติดๆมันก็เนี่ยมันให้เตือนเตือนแล้วถ้ามันไม่จับ
อืม
เดี๋ยวสักพักมันจะเริ่มเสียงมันจะดังขึ้น
There's 6-minute congestion in 2 kilometers. You are still on the fastest route.
เอาแค่มันไม่มีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ด <laughs> หรือเราปิดได้
ก็ เสียงมันต้องเตือนอยู่แล้วล่ะมันปิดไม่ได้
โอ้รถติดจังเลย ไอ้ระบบนี้เขาใช้ขึ้นโทรศัพท์เราหรือว่าเขาเองเลยครับเนี่ยไอตัว
เป็นเรดาร์
ของเขาเองเลย
เป็นเรดาร์ยิงข้างบนข้างล่าง
หมดไปสองเรื่องแล้วขอพักก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากัน
เอาปีใหม่ก็ได้พักแล้วเนี่ย
GPS signal lost. In 300 meters, keep right at the fork.
โอ้โหติดเลย
Keep right at the fork. In 600 meters, take the exit on the left.
อืม รถติดพอแล้ว